NICELion สวัสดีครับ อยู่กับผม NICELionGame นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม World of Warships นะครับผม แล้วก็เรือที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะผม เป็นเรือ Clemsom นะครับผม เป็นเรือพิฆาตของ อเมริกานั่นเองครับผม เราไปดูโมดูลกันดีกว่าครับผมสำหรับเรือพิฆาต Clemsom ลำนี้นะครับผม นี่ตอนนี้ผมก็ อัปเกรดมาขั้นสองหมดแล้วนะครับผม เรามาเริ่มดูกันที่ เครื่องยนต์กันเลยนะครับผม เครื่องยนต์ของ Clemsom ลำนี้นะครับผม ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสาม นอต ก็ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร กว่าๆครับผม เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกว่าๆ ระยะยิงอยู่ที่ แปดจุดหก กิโลเมตร ตอร์ปิโดที่ใช้ก็คือ แม็ก แม็ก สิบเอ็ด นะครับผม damage ที่ทำก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม damage ระยะทำการของตอร์ปิโดสั้นมากครับผม อยู่ที่ ห้าจุดห้า กิโลเมตร แค่นั้นเอง speed ตอร์ปิโดอยู่ที่ ห้าสิบหก นอต ก็ประมาณร้อยกว่ากิโลครับผม แล้วก็ รี reload ใช่ไหม reload อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า วินาที เรามาดู ตัว ตัวตัวเรือครับผม เอ่อ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย มี แท่นตอร์ปิโดอยู่ สี่ แท่นนะครับผม แล้วก็มี เอ เอ อยู่ สาม แท่น เรามาดูปืน ปืนก็ ก็ไม่ใหญ่นะครับผม อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง มิลลิเมตร แล้วก็หัน หัน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับผม อยู่ที่ สิบแปด สิบแปด วินาที damage เอช พี ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ damage เอ พี ก็ พัน พันเจ็ดร้อย เฮ้ย ไม่ใช่สิ กระสุน เอช อี ครับผม อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม เนี่ยผมคือความแตกต่างระหว่าง เรือพิฆาตของอเมริกากับญี่ปุ่นนะผม ของญี่ปุ่นนี่จะดี จะดีทางด้านตอร์ปิโด แต่ว่าจะเสียทางด้านปืน แต่ของอเมริกาจะดีทางด้านปืน แต่เสียทางด้านตอร์ปิโดนะครับผม ระยะทำการตอร์ปิโดจะสั้นกว่าของญี่ปุ่น ก็ เอาเป็นว่าเราไปเริ่มเล่นเลยครับผมกับเรือพิฆาต Clemsom tier สี่นะผมของอเมริกาครับผมเราไปเริ่มกันเลยครับ เอาละครับเราก็มาอยู่ในตาที่หนึ่งกับเรือพิฆาต Clemsom นั่นเองครับผม เราไปเริ่มกันเลยครับผม ด่านนี้เป็นด่าน ยึดธงนะผมใครยึดฝั่งตรงข้าม ยึดสำเร็จก่อนก็เป็นฝ่ายชนะไปเลย เรามาดูเอ่อ ตัวเรือของเรือ Clemsom นะผม เนี่ยครับผมจะมีตอร์ปิโดอยู่สี่แท่นแล้วก็แท่นละสาม สามดอกสามลูก เยอะกว่าของญี่ปุ่นนะผมแต่ระยะทำการจะสั้นกว่าของญี่ปุ่น เรามาดู ความร้ายกาจของมันกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าตามเพื่อนๆไปนะ เอโซคาเซใช่ไหม อโซคาเซ มินิกาเซนะครับผมก็ part ที่แล้วเราก็ เรา part ที่แล้วเราเราก็คุยเรื่องมินิกาเซไปนะผมเรือพิฆาตของญี่ปุ่น part นี้ก็จะมาพูดถึง เรือพิฆาตของอเมริกานั่นเองครับผม ตามที่ได้สัญญากันเอาไว้ ก็ ท่านผู้ชมก็ลองสังเกตดูนะผมว่าความแตกต่างของ เรือพิฆาตของอเมริกาญี่ปุ่นนี่จะแตกต่างกันยังไงครับผม นี้ก็ตามตามเพื่อนไปเนาะ เรา เรือพิฆาต ก็เยอะเหมือนกันนะผมแต่ละฝั่งเนาะ มีห้า แต่ฝั่งเราก็มีห้าเหมือนกันแล้วก็มี เรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่งลำเหมือนกัน มีเรือประจันบานอยู่สามลำแต่ฝั่งเขามีแค่สองนะผม ตอนนี้ <laughs> ฝั่งตรงข้ามยิงมาละโอ้โหอยู่ตรงนี้เลย คือต้องกะระยะ โดนไหม ไม่โดนนะผม ระยะยิงคงยังไม่ถึงนะ ก็ใช้ skill เร่งความเร็ว โอ้
Torpedoes to starboard! Torpedoes direct front.
โอ้โหยิงเล็งผมนี่ว่า
Smoke generator started.
อาจจะโดน จะพลาดพลาด โดนไม่โดนนะผม
Smoke screen set.
ผมอาจจะตายก็ได้ ศัตรูเข้ามาแล้ว โอ้โห นี่ผมรู้สึกว่าผม
Torpedoes to port! Torpedoes dead ahead!
ขยับ เข้าไปเยอะ ถอยออกมาก่อน เข้าไปเยอะมากไม่ดีนะผมเดี๋ยวเราจะโดน โดน โดนไหม โอ้โห โดนไปสี่ดอกเนาะ ฝั่งเขาต่อยตอร์ปิโดมา ยังหลบได้ ยังหลบได้ โอเค นี่ต้องถอยตั้งหลักก่อนนะ เมื่อกี้เราเข้าไปมากเกินไปแล้วผมเดี๋ยวเราจะโดนกินโดนลมกินโต๊ะ เราไม่ควรจะเข้าไปมากเลย โดนไหม ทึบทึบทึบ โอ้โห เกือบโดนตูด ตอนนี้ฝั่งเขาก็เสียไปหนึ่งลำเนาะ เรือพิฆาตของฝั่งเขาครับผม ตอนนี้มีศัตรูเข้ามาในเขตระยะการยิง เดินใกล้ไป
Engine boost deactivated.
อ่ะ โดนหนึ่งสองดอก เนี่ยครับผม อเมริกาสังเกตดูนะครับผม ปืนนี่จะหันไวแล้วก็หันไวมาก แล้วก็ถือว่าพึ่งพาได้นะปืนของอเมริกาครับผมอืม อันนี้ก็พยายามยึดพื้นที่กันอยู่ ตอนนี้ก็ฝั่งเราก็เสียไปหนึ่งลำแล้วเนาะ แต่ฝั่งเขาก็เสียไปหนึ่งลำเหมือนกันนะ มีเรือเข้ามา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โดนหางไหม โอ้ ไม่โดนนะผม เฉียดไป กะเยอะไป นี่ก็กะสั้นไป <laughs> เกือบโดน จะโดนไหม โอ้โห หักเลี้ยวทันนะ ไม่โดนแล้ว โอ้ย หนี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 เอา ต้องรีบซ่อม โดนไปสี่ร้อย ระยะตอร์ปิโดสั้นนะผม ยิงไม่ได้ แต่ถ้าเป็นปืนนี่ก็โอเค โอ้โห โดนแท่นปืน เผื่อไม่เยอะ เรียบร้อยเพื่อนเราจัดการ โอ้โห ตอนนี้ฝั่ง ฝั่งเขาก็เสียไปหกลำแล้วเนี่ย เราก็ได้เปรียบอยู่ เสียไปแค่ สองลำ ไม่โดนใช่ไหม โอ้โห โดนตรงท้ายสองลูก เดี๋ยวจะเข้าไปทางนี้ดีกว่า โอมาห้าครับผม ที่ยิงเมื่อกี้
Torpedoes astern.
ตุ๊ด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  ตอนนี้เราหลบซ่อน ระยะตอร์ปิโดมันสั้นนะผม แต่ปืนนี้ไม่ไม่ต้องห่วงนะ อเมริกา ปืนนี้โอเค ใช้ได้เลย ไม่โดน โดนไปหนึ่งดอก
Smoke generator started.
เมื่อกี้ก็เกือบตายเหมือนกันนะ อืมยิงมาเฉียดไป ตุ๊ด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 อุ้ยอุ้ยเกือบโดน
Smoke screen set.
เรือโอมาฮ่าครับผม เจอละเจอละ สงสัยคงต้องได้ เข้ามาประชิดแล้วนะเนี่ย เฮ้ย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 โอ้โห ยิงเต็มเต็ม
Engine boost activated.
ขยับ ขยับเข้าไปใกล้กันไปไม่ดี นี่มันเรือประจันบานนะ เรือประจันบานนะ เฮ้ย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  โอ้โห โดนจังๆเลย เร็ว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  ใกล้เวลาตายแล้วเรา ผมคงจะ ใกล้ตายละ หลบทันอีก โอ้โห ผมใกล้ตายแล้ว จะทันไหม ถอยถอยถอย อันนี้ถอยผม ตอร์ปิโดเราจะเสร็จแล้ว เอือเรียบร้อยเสียก่อน เกือบได้แล้วผม เราไปต่อ กันใหม่ตาหน้านะผมกับเรือ Clemsom ครับผม tier สี่ของอเมริกาเรือพิฆาต เอาละครับผมแล้วก็มาอยู่ในตาที่สองของ Clemsom นะครับผม ตานี้ก็เป็น ตา เป็นตาภารกิจเกี่ยวกับ ยึดพื้นที่นะผม A B C นะผม ใครยึดได้เยอะกว่าแล้วก็ยึดได้นานก็จะ ชนะนะผมโดยที่ แต้มต้องถึง หนึ่งพัน นะผม ใครถึงก่อนก็ชนะไปเลย ตอนนี้ฝั่งเราก็มี มีเรือ มีเรือบรรทุกเครื่องบินสองลำนะผมฝั่งฝั่งเขาก็มี เรือบรรทุกเครื่องบินสองลำเช่นกันแล้วก็มีเรือ ประจันบานสองลำแต่ฝั่งเรามีแค่หนึ่งลำ ฝั่งเรามีเรือพิฆาตเยอะกว่าหนึ่งลำนะผมฝั่งเขามีสาม ฝั่งเรานี่จะ มีเรือลาดตระเวนเยอะ เรามาดูกันว่าตานี้จะชนะไหม ก็ตอนนี้ผมก็จะ ยึดจุด A ให้ได้ แต่เหมือนฝั่ง ฝั่งตรงข้ามจะ เทกันไปยึดที่จุด C นะผม เดี๋ยวลองดูอาจจะมี ใครพงมาแถวนี้ก็เป็นได้ โอเคตอนนี้ผมเข้ายึดที่จุด A แล้วกำลังโหลด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ก็ไม่มีใครเข้ามา ทีนี้ยังไม่มีใครเข้ามาที่จุด A ครับผม ทีนี้เพื่อนเราก็เข้ายึดจุด B แล้ว แต่เหมือนจะโดน เรือพิฆาตของฝั่งตรงข้ามเข้ามาถึงสองลำ แต่ก็คงจะช่วย support กันอยู่ ตอนนี้ผมโดนยิงนะ เปิดหลอกเลยว่ะ
Engine boost activated.
จะเลี้ยวกลับทันไหม ตึ๊ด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  ไม่โดนนะผม จะรอดหรือเปล่าครับผม ตอนนี้ผม
Smoke screen set.
โดนบีบแล้วผมให้ให้ต้องเข้าไปแลกเนาะ เพราะว่า ผม โดนกระหน่ำยิงเนี่ย สงสัยจะไม่รอด ที่ผมโดนบีบเรียบร้อยครับผม ตายเลยตานี้ แต่ตอร์ปิโดที่ผมส่งไปโดนไปหนึ่งดอก
The enemy team has taken the lead.
เราไปต่อกันตามใหม่เลยครับผม ตานี้จบไวมากเพราะว่า โดนบีบให้ต้องเข้าไปนะผม เพราะว่าผมตอนเมื่อกี้เลี้ยวไม่ทันนะผม ทำให้หลุดเข้ามา เขตศัตรู เราไปต่อตาใหม่กันเลยดีกว่า เอาละครับผม แล้วก็มาอยู่ในตาที่สามกับเรือ พิฆาตคริม Clemsom ของอเมริกาครับผม ตานี้เป็น ภารกิจยึดธงนะผม ใครยึดได้ก่อนก็ชนะ เรามาดูเรือครับผม ของทั้งสองฝั่งแล้วเนาะ ฝั่งเราจะมีเรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่งลำ แล้วก็มีเรือประจันบานสองลำ ฝั่งเขาจะมี เรือประจันบานอยู่สี่ลำครับผม เรือลาดตระเวนมี ฝั่งเขาจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าลำ โอ้โห ฝั่งเรามีเรือพิฆาตเยอะกว่าครับผม มีอยู่สี่ลำ เรามาดูกันผมว่า เรือพิฆาต Clemsom ลำนี้จะ จม เรือฝั่งตรงข้ามได้สักลำไหม เราไปดูกันเลยครับผม เนี่ย ป้อมปืนหันเร็วมาก เหมาะแก่การยิงตอด เข้าไปเยอะก็ไม่ได้ผม เราต้อง รอเพื่อนด้วยครับผม เหมือนกับตาที่สองเมื่อกี้นะผม ไปแบบเดี่ยวๆโดดๆเลย <laughs> สุดท้าย ก็จมครับผม โดนกระหน่ำยิง โดนกินโตะเลย ต้องรอเพื่อนด้วย เดี๋ยว เราจะแย่ ก็ช่วงนี้ก็ยิงตัดต่อไปก่อนก็ได้ เป็นไงไงมาละ ยิงตัดตอนไป เลี้ยวกลับไปละ เอาเอาเอา ดีนะผมไม่โดนเรา ระยะทำการตอร์ปิโดอยู่ที่ ห้าจุดห้า กิโลเมตร ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ครับผม เฮ้ย โอ้โห โดนตอร์ปิโด หลับเลย หลับยาวเลยครับผม นิก นิโค นิโคลัส นิโคลายนะผม เรือพิฆาต tier ห้าของอเมริกา น่าลองเล่นนะ ยิงไปก็ไม่โดน โอ้โห บ้านคุณน่ารักจัง สีแบบน่าอยู่มาก มันบุกมาหนึ่งอะ ต้องไปช่วยกัน โอ้โห โดนปล่อยโดมิโดใส่ ผมว่ามันต้องปล่อยโดมิโดมาแน่เลยนะ โซฟา อือหือ ต้องรีบซ่อมเลยเนี่ย เร่งความเร็ว
Smoke generator started.
จะชนไหม เรามา ปล่อยตอร์ปิโดดักกันดีกว่า เดี๋ยวมันก็เข้ามาแถวนี้แน่นอน
Smoke screen set.
ปล่อยดักไปแล้ว มันจะเข้ามาไหม อือหือ รอดไปแล้ว
Torpedoes to start.
โอ้โห เรา ยิงโดน
We've sunk an enemy destroyer.
เรายิงโดนนะผม มี มีเรือ คลิปแลนด์ เข้ามา ยิงดูหนึ่งดอก ยิงมาทางเราเบี้ยงโอ้โห ต้องรีบซ่อมเลยอะ เพราะเดี๋ยวไฟไหม้มันจะ กิน damage เราทีละนิดทีละนิด ทีนี้ผมว่าผมเข้าไปประชิดตัวมันดีกว่า แต่ว่ามันมีเยอะกว่านี่คือปัญหา โอ้ตอนนี้เพื่อนเราก็ เสี่ยงตายเข้าไปยึดธงฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับผม ก็ถือว่าใจกล้ามาก เอาเอา ผมลืมดูอีก โอ้ โดนเต็มเต็มครับผม โอเวอร์เลย เอาเป็นว่า เราไปต่อกัน part หน้าดีกว่าครับผม สวัสดีครับ เราไปต่อกัน part หน้าแต่ว่า part นี้ก็ก็เป็นการดู <laughs> เป็นการดูเรือ Clemsom จมมากกว่าครับผม ที่จัดการศัตรูครับผม part หน้าผมก็ จะไปเล่นเรือ ลำอื่นๆให้ดูก็แล้วกันครับผม สำหรับเรือ Clemsom ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ